กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ จากตีช่อง YouTube ตี๋ล่าผีนะครับผม วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ location ใหม่ ที่ บ้านนั้นสร้างเหมือนเมรุเลยนะครับทุกพี่ พี่ๆทุกคนนะครับ ทรงบ้านเหมือนเมรุมากเลย ตรงนี้คือทางขึ้นบ้านนะทุกคน นี่ ทางขึ้นเหมือนเมรุมากแล้วเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนปล่องเลยเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำเนี่ย ตรงเนี้ยมันเหมือนปล่อง แต่มันไม่ใช่เมรุนะ มันเป็นบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาสำรวจ กันนะครับในค่ำคืนนี้ เห็นเห็นคือเห็น เจอคือเจอ นะครับ ไม่มีการเตรียมไม่มีทีมงานไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผม มีแค่ผมคนเดียวในบ้านหลังนี้นะ แต่ทำไมบ้านมันอุ้ย แต่ทำไมบ้านมันสร้าง สร้างแปลกๆมาก บ้านมันสร้างแปลกมากเลยทุกคน อุ้ย นี่ เจอกับปลวก จอมปลวก วิญญาณ สามภเวสี ที่สิงสถิตน่าอยู่ที่แห่งนี้ ออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย ให้ข้าได้รู้ ให้ข้าสัมผัส ไม่มีใครเข้ามาเลยนะพี่ๆไม่มีแม้แต่บ้านคนเลยรอบๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเค ไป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  ขอเปิดไฟช่วยหน่อยนิดนึง เฮ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ยทุกคน โอ้ ทุกคน เนี่ย อะไรวะเนี่ย ทางขึ้นแม่ง เดี๋ยว เฮ้ย ทางขึ้น บอกเลยว่า ผมจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะทุกคนมันรกมากเลย ผมขึ้นมาข้างบนเรียบร้อย ดูทางขึ้น ผมลุย ลุยหญ้าขึ้นมานะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บันไดโคตรชันเลย โอ้โห เฮ้ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 อะไรวะ ทุกคนครับ บรรยากาศผมบอกเลยว่า ไม่มีลม อบอ้าว มากๆเลยนะครับ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย ข้างบนข้างบนข้างบน มีใครอยู่ข้างบนไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสำรวจข้างล่างก่อนนะ อะไรวะเนี่ย เฮ็ดเค มีอ่างอาบน้ำแบบ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ พูดไม่ถูกอะ เฮ้ยผมมาคนเดียวนะ ทุกคน ดวงจิตดวงวิญญาณ ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ถ้าพวกท่าน ยังอยู่ ออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย เฮ้ย เฮ้ยเงาใครวะ หลังผมเฮ้ย ใช่ปะ ไม่รู้กล้องแต่ผมเห็นในกล้องนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปข้างบนนะพี่ อันนี้อะไรอ่ะ หลวงพ่อทวดสาธุสาธุครับสาธุ ช่วยปกป้องลูกด้วยนะ วันนี้ลูกมาดีนะครับไม่ได้มาร้าย โอ้เฮียบันไดอย่างชันเลยดูดูดิบันไดทุกคน เฮียอีกนิดเดียวก็ตรงแป่งแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียงแล้ววะ เฮียดูบันไดทุกคน เฮีย สวัสดี เฮ้ยเฮ้ย ใครครับ โอ้ยทำไมไฟฉายกูเปิดไม่ติดวะ ใครครับ โอ้ย โอ้ย ใครครับ เฮ้ย เชี่ยไปเกี่ยใครวะ อุ้ย คุณลุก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  แล้วผมวิ่งไม่ได้ทุกคนบันไดมันชันมาก เฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย เย็ดแค่ไทยประดิษฐ์ฟอยอีกไอ้สัตว์ ใครครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มุมนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นเป็นผู้ชายทุกคน เฮ้ย เฮ้ยบรรยากาศเรื่องว่ะอุ้ยตรงนี้มีระเบียง อ๋อนี่เป็นระเบียงเนี่ยทุกคน มันเหมือนเมนนะเว้ย เนี่ยทางขึ้น แต่ถ้าเดินมาใช่ไหมถ้าเดินมาจากทางนี้ปื๊บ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  ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ผมเดินขึ้นมาที่ผมถ่ายให้ทุกคนเห็นนะป่าปิดอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ทางขึ้นบ้านมา เสียงใครวะ ผมจะไม่ บรรยากาศบอกเลยว่าเฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยอะไรไปตัด เฮ้ยขนลุก ดูขนผมดิ เฮ้ยมันยืนไม่ได้ไม่ใช่วะ ไอ้เหี้ยถ้ามีคนยืนแบบนี้กูตกไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเนี่ยแต่เมื่อกี้ผมเห็น คนยืนอยู่ตรงตรงนี้ แต่ไม่เห็นเป็นร่าง เห็นเป็นเงา โอเค เฮ้ยเดินขึ้นมาเพิ่งสังเกต คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  มึงจะหอนทำไมมึงจะหอนทำไมเนี่ยกูก็ได้ยินเหมือนกันละหมาเอ้ย เฮียทุกคน อะไรชุดนาคเหรอ เหมือนชุดนาคเลย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยตรงนี้มันโคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวผมขอเพิ่มไฟนะครับตรงนี้มันมืดเกินนะฮะ โห อีกนิดเดียวก็ เฮ้ย เสียงใครเดินขึ้นบันไดมาครับ เฮ้ย โอ้ยทุกคน เฮ้ย หมาหอน มึงอย่าหอนดิ ใครเดินขึ้นมาครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหรอบๆบอกเลยว่า มีแต่ป่างั้นเลย เนี่ย บ้านมันเหมือนเมรุจริงๆนะ ผมไม่ได้พูดเล่นเลยนะทุกคน เนี่ยถ้าข้างบนเนี้ย มันไม่ใช่เป็นห้องนะ ก็น่าจะเป็นแบบ เตาขึ้นไปเลยอะเตา มีเตาอะเตาเผาศพอะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับผมวันนี้ ผมเริ่มรู้สึกว่า มันแปลกๆแล้วหมาหอนแล้วสิ่งที่ผมเห็น ตรงนี้ เฮ้ย แล้วก็เสียงที่ผมได้ยินนี่มันเป็นใคร เฮ้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผม ขออนุญาตลงก่อนนะพี่ๆ ขออนุญาตลงก่อนนะ โอ้ยเฮ้ยบันได ทุกคน โคตรชันเลย เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไม่รบกวนแล้วครับผม ขอบคุณนะครับที่ออกมาสื่อสารนะครับ ผมเฮ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนขอลงก่อนนะครับขออนุญาตลงก่อนนะ ทุกคน ขึ้นก็ลำบาก ลงก็ลำบากนะครับ แล้วดู ทางขึ้น แม่งโคตรสุดเลยโลนี้ โอเค โอ้ยเฮียออกก่อนดีกว่าหมาหอนใหญ่แล้ว โอเคครับขอบคุณนะครับผมวันนี้นะฮะ ขอบคุณ location ที่ทุลักทุเลมากเลยนะครับวันนี้นะฮะลุยป่ามาลึกมากนะครับผม แล้วหลอนมากๆนะ สิ่งที่ผมเห็นหรือผมได้ยินหรือผมเจออะไรนั้นทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ตี๋ล่าผี แล้วช่อง YouTube ตี๋ล่าผีนะครับมีเพจ เป็น ส่วนตัวแล้วนะครับผมไปกดติดตามได้นะครับผมเพจ Facebook ตี๋ล่าผีนะครับผม เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะฮะ วันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ location จากพี่ปอราตรีสิบสามนะครับผมพี่หนึ่งเกียร์แปดโกนะครับผมที่ช่วยสนับสนุนนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอกราบลาทุกคนก่อนนะครับผมครับ